กับรายการ
ก็
MN Channel Thailand นะคะ
ไม่ใช่ละ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญ3คนกีตาร์ไม่ได้มาเล่น
กีตาร์ไม่ชอบตาม
โฟกัสมีช่องแล้วชื่อว่า
โฟกัสทีวีครับผม
FOXO
โมจิอะ
ไม่ ยังไม่มี
MN Channel Thailand มีแล้ว MN Channel Thailand ไง
แล้วเดี๋ยวอีกหน่อย สกายก็จะเข้ามาเล่นด้วย
ใช่ ไป
ตอนนี้กำลังปรับปรุงโทรศัพท์อยู่เว้ย ไปดูกันเลยไหมครับ part 2ไปยังไงคำหรือยังไงไปดูกันเลย
มาเลย
ใครอยากได้ไหม
ติดตามกดไลค์ด้วยนะ
ใครอยากได้โลโก้ไมค์ครับก็ติดต่อโทรหาโมจิได้ก็คือ 0956986317
เหมือนในกิจกรรมที่ลงไว้ อย่างที่กิจกรรมไว้ครบ50 Subscribe
ตอน
ไม่ต้อง
แล้วก็
นี้หิวมากเลย
โทรมาก็ได้เอาไลน์ไปเลย
50 Subscribe แล้วก็
ตอนนี้เขาหิวมาก
เขาจะได้
ปก
เลย
แจกฟรี
จะทำปก
channel
คลิป
channel ให้
เขาด้วย
พลอยมีเนื้อไหมอ่ะ
ไม่มี
เพียงแค่ add ID Line
โมจิมีเนื้อเปล่า
ไม่มีเขาตาย
ก็ได้เลย
โอ้ยเขาจะตายแล้ว
เขาก็ตายเนี่ยเองเขาจะ
เอ๊ะฆ่าตัวตายดิ
ไปเข้าไปตายเอง แล้วเขาช่วยไหมเขาก็ตีเองเขาก็ตีเอง
ต้องเก็บของก่อนนะ ห้ามแย่งของกันนะ
แล้วเปิดแสงยังไงครับท่านผู้ชม
ห้ามแย่งของเขานะ
แบบนี้
เฮ้ย skeleton เข้ามา
ฆ่ากู
ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่า skeleton ให้ตายไปให้หมด
ฆ่าเลย
เขาโฟกัส
ฆ่าเลย
ให้เขาฆ่าเองไหม
ฆ่าพลอยฆ่า skeleton หมดยัง
เดี๋ยว
หมดแล้วตายแล้ว
ฆ่าให้หน่อยฆ่าเขาเลย
โอเค
เดี๋ยวเขาช่วยพลอย
ขอบคุณตอนนี้
เลเวลเขาอะ
เลเวลเลเวลเลเวล
โดเลเวลกูอีก แล้วตอนนี้บ้านอยู่ไหนเนี่ยหาบ้านเจอละ ไอ้แล้วก็ลืมบ้านตัวเองเนาะ
ก็ตกหลุมรัก
โอ้ยอย่าเก็บของเขานะ
ไม่ได้เก็บ
ลืมเขาใส่ชุด
มันได้เก็บ
โอ้
พลอยเก็บเด้อ
ยค่อยเก็บชุดเขาเอง
ไม่ได้เก็บเก็บแต่เลเวล
พลอยเองเก็บ
พลอยก็ถือว่ามึงเก็บ
ติงนองหน่อยติงนองหน่อย
ไอ้ติงงงง
อะไรคืออะไรจริงน้องหน่อย
<laughs> เออเรามาทำหลังคากันเถอะ
เขาจะไปฆ่า ใครตีเขา
เขาไม่รู้
เองตีเขาไหม อ้าว
จะหาเรื่องเหรอ
อย่ามา ทำคุณ MN Channel Thailand นะครับ ว่าจะ ว้า ตายเลยพลอยคนเดียวพลอยอ้วน อี
อะไร
เฮ้ยเขาลืมเอาเผาอ่ะแป๊บนึงเขาขอเผาก่อน เขาจะเผาอ่ะ
ก็เผาสิ
เผาดิ
<laughs> มาบอกทำไม
เขาจะเผาศพ
จะบอกทำไม เอ็งเผาศพใครเอ็งเผาศพแกะเหรอแกะหรือว่าตัวเองเดี๋ยวเขา RIP ให้แตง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 
บ้า
ไม้ไม่ค่อยมีแล้วต้องไปตัดแล้วนะ
ทุกคนไม่ต้องเป็นอะไรนะเพราะว่าพอดีโมจิเขาเป็นสไตล์แบบเออหน่อยอ่ะ
ตรงไหน เอ้ยเปิดแสงให้หน่อยพลอยว่าจะ
เปิดเองดิ ที่ขุดก็จะหมดแล้ว
อืม ไง
ดูบัตรหน่อย
โอ้โห
แปลว่าอะไร
เองไปทำขอบตาดำที่ไหนมา
บ้า แล้วก็อะไรนะ
เองใส่บิ๊กอายเหรอ
ไม่อาย
วิกอาย
ติดตามช่อง ployploygame
และ MO
อะไรเยอะๆนะ
และ MN Channel Thailand อย่าลืมติดตามด้วย นะเร็วๆนี้วันเสาร์เดี๋ยวสมัครให้แป๊บหนึ่ง
แล้วก็ ช่องโฟกัสทีวีก็ช่องเหล็กถือช่องทุกคนเลย
ไม่ต้องไปติดตามกีตาร์ถ้ามันมีกีตาร์นะ อาจจะนิสัยไม่ดีไปหน่อยเนาะนิสัยดีไหมพลอย
กีตาร์ ร้อนอ่ะ
ไม่ดี
เปลี่ยนที่ไหมกำลังดีเลย
ดี ดีแกชอบตามพลอยหรือว่า
แช่ออนเซ็นแช่ออนเซ็น
ตามไป
ออนเซ็น
ห้องน้ำก็ได้ตามไปห้องน้ำ
โคตรร้อนเลย
ถ้าครบ1 ล้าน subscribe แล้วก็โชคดีกันนะ
พลอยขอกางเกงกับรองเท้าหน่อยดิเขาจะได้ครบเซต
ไม่ถึงอ่ะ
ถ้าชอบ100,000
ทอง
300,000 subscribe จะแจก QR
เพื่อนๆ
300,000
code
ว่าไหมคะว่าช่องโมจิไม่มีวันถึงแสนแน่นอนเพราะขนาดตอนนี้หนึ่งยังไม่มีเลย subscribe อ่ะ
ก็เขายังไม่สมัครอ่ะเดี๋ยวสมัครแป๊บหนึ่งสักแป๊บหนึ่งก็ได้ 30 แล้ว
มันไม่มีให้สมัครไม่ใช่เหรอ
ก็ทำช่องไงเพิ่ม ไอ้ปาน เองมีกลุ่มหรือยังโอ้ยมืด
ไม่รู้ละมืดอะ
ปานเองมีกลุ่มหรือยัง
กลุ่มอะไร
กลุ่ม
กลุ่มอะไรล่ะ
ต่างประวัติอะ
กลุ่ม อะไรล่ะ ประวัติ
MPFS
โอ้ยพอ เป็นเองมีกลุ่มประวัติยัง เองมีกลุ่มประวัติยัง
ยัง แม่ว่าละ
ก็ปานก็อยู่กลุ่มเราไง
เองบอกว่าอยู่กับ ก็
ไอ้จิ๊กมันไปอยู่กลุ่มเจเจแล้ว
ไอ การ์ตูนบอกว่าเองอยู่ปานอยู่กลุ่ม
พอจัดที่ป่อน
ใคร
น้ำตาล
มีที่ขุดบ้าง
เขาไม่มีของเลยทั้งนั้นเองอ่ะของเขาไม่หมดเลย
ขอยืมหน่อยเขาจะมาขุดหินน่ะ
กูแม่งไม่มี
3 ก้อน
3 ก้อนเลยเหรอ เดี๋ยวคุณให้
นานากู
เอ้ยอ่ะเดี๋ยวเขาเอาไปให้
เฮ้ยปานเปิดแสงยังไง
เอาไม่เป็นไรนะเขาเจอที่ขุด
เปิดแสงยังไง
ในกล่อง ที่ขุดใครก็ไม่รู้ยืมหน่อยก็แล้วกัน
มันเสียตังค์อ่ะ
มันก็ตัว4399อ่ะ
เออ กูเกลียด ใครเอาที่ขุดนี้บ้างเขาให้อ่ะพลอยเอาปะ
โอ้โคตรเร็วเกินไปไหม
พลอยอ่ะเอาที่ขุดไป
โอเค
ปัดไปเหมือนเดิมช้าอยู่
โหลดยังไงวะ งงชิบ
เป็นที่ขุดใครเหรอ
ที่ขุดเขาเองจะพังแล้ว
เขารู้แล้วเขาจะฆ่าไง
อือหือ
พลอย
เอานี่ไปฆ่าแล้ว ใส่ชุดกรอบแล้ว
ต้องใช้ของให้คุ้ม
โอ้หนึ่งเอง
กีตาร์มายังไม่รู้ช่างมัน
ไม่เราต้องหนีใต้ฝน ถ้ามันมีบางทีอะไรนะบางทีมัน
พังแล้วที่ขุด
ตัดต่อก็ไม่
มองไม่เห็นเลย ปักไฟ
เราก็ไปทำงานวรรณคดีก่อนนะ แล้วแม่อยากอยู่กับเพื่อนๆ
วันละคติ เขายังไม่ทำเลย
วันนี้ เขาบอกสอนพรุ่งนี้
เอ็มาแย่งที่นั่งเขาอ่ะ
ก็เอ็มไม่นั่งเองอ่ะ
เออเองไม่นั่งเองอ่ะ แป๊บ มืดอ่ะ
ก็ปรับแสงสิคะคุณ
ปรับให้ไหม
ไม่เป็น
ก็มันไม่มีทอสอ่ะ
ฮะ
เขามีอ่ะ
ไม่มีทอส
เขาไม่กี่อันนึง
เองก็ไปปักดิ
เขาปรับแสงไม่เป็นอ่ะ
โอ้เขาแบบเป็น
เองปรับไม่หน่อย
เอามาดิ
1 บวก 1 เท่ากับ
กดตรงไหน
นี่นะ
เออ
ดู ชุด
ใครไม่ปิดประตูบ้านเนี่ย
โอเค thank you
นี่
เขาไม่เกี่ยวเขาปิดแล้ว เองนั่นแหละพลอยเขาไม่ได้ออกไปข้างนอกเลย
เขาจำไม่ได้อะ
งั้นอาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
ยังไม่มีผี
ต่อไปนี้จะเป็นการแสดงโชว์โมจิหนีซอมบี้ skeleton
โมจิเจ้าออกไปซะ
เขาทำไมอ่ะเขาทำผิดอะไร
<laughs> ที่ขุดใครอ่ะ เข้ามาในตัวเขาอ่ะ
ที่ขุดของ
ที่ขุดเองอ่ะโมจิเอาไป
อะไรเขาไม่ได้โยนให้เองเขามีแกะที่ขุดดิน
เอ็มหมวกที่เองใส่มันเป็นของพลอยนะมัน
มันถอยไป
ถ้าคุณผู้ชม
ตั้งแต่ part แรกแล้วนะเขาเอามาใส่ให้พลอยพลอยยังไม่เอาไปเก็บเลยอ่ะ
พลอยนะเขาขอนะเองมี
อยากให้
ไม่ได้
เงียบ ถ้าคุณผู้ชมอยากให้พลอยเล่นเกมอะไรก็ request พลอยมาเลยพลอยเล่นได้ทุกเกม
ไม่ต้องคอมเมนต์ดิคอมเมนต์น่ะเฮ้ยคอมเมนต์ดิ
ยกเว้นเพลง ยกเว้นเกม 18บวก
คอมเมนต์ใต้คลิป
ให้คอมเมนต์ใต้คลิป
เฮ้ย 18บทนานาเละกันเองทำไมเองไม่เคยนานาเละสักทีน่ะ
แต่มีกฎหมาย แต่มีกฎเงียบแต่มีกฎคือห้ามเอาเกม 18 บวกเด็ดขาด
ถ้าเป็นเกม18บวกอะใครจะเล่นอะให้
เออใช่
เองเล่นคนเดียวนะ
ถ้าเกิดเป็นเกม 18 บวกไม่เล่นนะ
กันไว้ก่อน กันไว้ก่อน
เอ็มเปิดคอมอยู่ปะเนี่ยอ๋อเปิดอยู่
เขาอยากไปฆ่าสเตลตันมากเลยไม่รู้ไหน
แล้วส่งพัสดุมาให้พลอย
เองไม้เราจะไม่มีนะนะ
เองว่าเขาจะไม่มีไม้เหรอ
ต้องไปตัดสิ
ก็ไอ้พวกนี้มันไม่ช่วยกันตาก
พลอยไปตัดอะไรดีตัดผมตัดไม้ตัดอะไรดี
ไม่เล่นแล้ว
เนี่ยกำลังตัดต้นไม้อยู่
เนี่ยเขากำลังตัดต้นไม้อยู่
ถ้ามีเสียงอื่นดังไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะพอดีที่นี่ถ่ายที่โรงเรียน
ใช่
ถ้าถ่ายที่บ้านก็จะไม่มีแขกรับเชิญเพื่อนๆเล่นด้วย
แต่มีนะแต่มีเพราะว่าเสียงมัน
ว่างๆจะ
น้อง
ก็เรียกไปเรียก
พาไปเที่ยววัดด้วยกัน
เชื่อ
เขาได้ไม้มา 36 อันแล้ว
พอเองไม่เผยหน้าเองตัวจริงออกไปอ่ะ
เรื่องของเขามีแล้วเพราะว่าเขาเผยได้ตัวเองตอนที่ไปวัดศรีชุม
ตอนไหนเองยังไม่
เมื่อวานนะไม่
เห็นเขาไหม
แค่เอง ไม่นี่มันคลิปเขารีวิวว่าจะไปทำที่ถ้าอยากเห็นก็พิมพ์ไปดีเด็กคิ้วอ่ะ เล่นอะไรนะ
โอ้ ได้ไหมครับไหม ตายอยู่ยัง
จอยเอง ไม่แบ่งอะไรนะ บูให้หน่อย
ไม่
ลงมาครับไปนาน
ดูไปดู4399เองเลย
เขาจะไปลงสถานว่าเพราะเขาอยากเล่นไมน์คราฟจะตายอยู่แล้ว
เหล็กใครอะ
แค่เพียงเข้า Google แล้วไปพิมพ์ว่า
เหล็กใครอะเขาใส่ไว้ในกล่องนะ
ไอ้ครูอยู่ไหนอะครูอะ
เอาไว้ในกล่องข้างบนก็แล้วกัน
ขอเล่น นะ
ไม่ได้
ขอเล่นขอเล่นขอเล่น
เหล็กเข้า
เขาจะฆ่าเอง
เขาใส่ไว้ข้างบนเขาจะทำ
เองจะเอาคลิปสูงสุดถึงแค่กี่นาทีนะ
เก็บเหล็กไว้ก่อนเก็บเหล็กไว้ทำชุด
15 พอ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
35
ฮะ นาทีแล้วเว้ย
แต่เราเข้า 05
ทัน9 นาที อีก10 นาทีนะเอง เดี๋ยวอีก10 นาทีโรงเรียนเราจะเข้าแล้วเราตอนนี้เราก็จะเล่นไปก่อนให้ทุกคนได้รับความบันเทิงจากคลิปนี้
คลิปโมจิด้วยโมจิโมจิจัง
แต่
แต่ไม่เห็นจะทำเลย
ใช่
ก็บอกว่าหลบแป๊บนึงอ่ะ
คลิปโมจิโมจิจัง
โมจิโมจิจัง
ช่องโฟกัสโฟกัสทีวี
โมจิเขาโมจิโมจิ
สองตัวไม่ใช่สาม
นี่โฟกัสโฟกัสโฟกัสทีวีกะ
โฟกัสโฟกัสทีวี
โฟกัสโฟกัสโฟกัส
คือมันจะเขียนก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็น
เอ็งรีบบอกมาเพราะเขาจะได้ช่วยเองได้เขาจะได้เป็นโปรโมทช่องเองได้ไง
อะไรอะกูมานั่งเล่นเกม โอ้
เอื้อ
มึงเล่นอะไรเนี่ยทัน
เราเล่นไมครับ
ทัน
มั้ง
เอ็งจอย
เราเล่นไม่ใช่ไหมครับเว้ย
ช่องเดียวกับพลอยหรือเปล่า
ไม่เราไม่ได้จอยเล่นแบบของกาก
สวัสดี
โคตรกาก
คุณไปไหนมาแกเนี่ย
ไมครับโมเจง
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับรายการ EP ที่เราเรียนนะ
ผ้าหน้าไม่เก็บ
มันทำอะไรกันเนี่ย
ตอนนี้เขาจะตายแล้ว
ไปโหนน้ำด้วยกันไหม
เนื้อเหลือสามอันเอง
สนุกไหมถ้าสนุกให้คอมเมนต์มานะ
กดติดตาม
ถ้าอยากรู้ว่าคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรก็กดไลค์กด Subscribe
คลิปต่อไปจะเป็นยานาเละชุกนะ
กดแชร์กดกันเยอะๆนะ
มั่ว
ที่ต่อไปจะคืออะไรครับกดไลค์
คลิปต่อไปจะถ่ายทำเดือนหน้าใช้ที่ไหนล่ะ
พรุ่งนี้
ไอเกมนี้ไอกากไอเกมกาก
แต่ถ้าเกิดว่าทีนี้คลิปอาจจะช้าล่าช้าไปก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าพอดีเรามีงานกลุ่มต้องทำงานเยอะมาก
มึงเกลียดไหมที่จะมองแบบเนี้ย
ใช่
วาง
เดี๋ยวนี้ป.5 มันมีงานเยอะเข้าใจปะ
มองอะไรยังไง
แต่ทำไมแดดมันมาแล้วอ่ะ
เออโคตรร้อนเลยไปย้ายที่ปะ
แช่ออนเซ็นอยู่
เออออนเซ็นน่ะ
ตอนนี้อากาศเมืองไทยก็ร้อนมากเลย
ร้อนอะไร
ไม่ใช่จังหวัดลำปางมากกว่า
แม่งฝนจะตกแล้วเนี่ย
พลอยพลอย
อะไร
เนมเนม
เกลียดไหม
ฝนตกมือถือเปียกเล่นไหมคะไม่ได้ลง
เนม
YouTube ไม่ได้
เนมแฟนเองกับพลอย
แฟนใครกันแน่
และ
พูดอะไรโมจิสาธารณะเขาเดี๋ยวสาธารณะเขาก็ล่วงรู้อะไรที่ไม่ถูกต้อง
แฟนเองอะ
ไม่ถูกต้องถูกต้องนะคะ
ไม่ถูกต้องเลย
ใช่ใช่ใช่
ถูกต้องค่ะ
อย่าไปเชื่อคำโมจิมากนะ
เพราะว่าที่จริงโมจิเป็น
โมจิ
โมจิเป็นเกย์นะคะโมจิเป็นเกย์หรือเชลัสเตียนนะคะโมจิชอบผู้หญิงด้วยกันเด้อ
โน ไม่ได้เป็น
ใช
เขาไม่เป็นแล้ว
โบราณ ไม่อะไรเขาเรียกว่าเลสเบี้ยนไม่ใช่เหรอ
่
ใช่ไง
เออ โมจิใครนะก็ไม่ใช่ชื่อโมจิเขาชื่อโมเอะ
แน่
แน่โมจิห้องสองใช่ไหมโอเค
โมจิแขกรับเชิญเราไง
มืดยัง
ไม่ใช่เขาว่าชื่อ
มืดแล้วมืดละ
มิคุโนเนะเขาชื่อมิ
มืดแล้วเหรอ
มีขุ
คุเว้ย มีอะไรกับมิคุไหม
เฮ้ยยังไม่มืด
โฟกัสโฟกัสทีวี
กีตาร์ชอบใครเนี่ย
ทีวีเองตัวใหญ่ใช่ไหมตัวทีอ่ะ
พลอยเขามีอะไรจะบอก
ก็ว่าทำไมเขาหาไม่เจอ
พี่รหัสกีตาร์เป็นเพื่อนเขาเป็นเพื่อนในเฟซอะเขาไม่รับ ไม่รู้เพิ่มได้ไง เห็นเขาได้ไงอู้สาดบังหน้า
8
กี่โมงแล้ว
อี
38
เออเขาไม่ได้บังหน้าเขาว่ายน้ำ
โรงเรียนจะเข้าแล้วนะได้ดูเวลาด้วยกี่นาทีแล้ว
เขาจะตายแล้ว
ไม่รู้ พลอยเขาจะขุดถอยไป
12 12 นาทีแล้วอีก3นาทีเราอาจจะปิดคลิปนะเด้อ
ใช่เพราะโรงเรียนอาจจะเข้านิดหน่อยนะคะ
อย่าลืมไปดูโชว์กาก1โชว์กาก2 intro โปรโมท channel โฟกัสด้วยเด้อ
แล้วก็เกมงูหรือว่าหนอน
สไลเดอร์
ก็โชว์กากไง
น่าจะ
โชกาหนึ่งโชกาสอง
ก็ เกมก็คือโชว์กากไง
เฮ้ยเขาทำทางไว้แล้วนะ
และอย่าลืมกดติดตามเยอะๆหิวข้าว
ก็ไปกินสิ
หิวข้าวโมจิเขาหิวข้าวแต่เขาไม่กินข้าวฉลาดไหมครับทุกคนคิด
ไม่
กินแล้วไง
งงอีก
ในเกมนะเอ้ยเอ้ยกินแล้วในชีวิตจริง
มิคุ ช่องผมคือช่องมิคุอาโนเนะนะ
ตุ๊ดชัดๆ
เองเอา
ช่องน้องเขา
ใครตีเขา
เขาไม่ใช่เขาจะตายแล้ว
เฮ้ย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 ไม่
ชื่อมิคุอาโนเนะช่องเขาชื่อเด็กคิ้ว
เขาไม่ใช่เขาเผยแกเองเขาเผยพลอยจะ
ฆ่าไอ้หน้าเสือเลย
น่าเสียได้หน้าปลา
เองดูเขาดิเขาจะตาย
เดี๋ยวเขาไปจะกินก่อนแล้วกันไปเป็น
ไอ้หน้าเสือไอ้หน้าเสือ
สกินทีวี
หน้าเสือ
หน้าผีบ้า
เร็วๆไปล่าเขาตอนนี้เขาหิวมากเลย
เขาก็หิวเนี่ย
ตอนนี้เลือดเขาลดอ่ะ
ป้าไปล่ากันเถอะ เราไปล่าด้วยกันไหม
ไปล่ากัน
มา
โฟกัสได้หิวอ่ะ
ใช่เขาหิว
ทำอะไรดีแอปเปิลเขามีแอปเปิล
โอ้เขาขอ
เขาขอก่อน
ให้โฟกัสนะ
ให้โฟกัสให้โฟกัสให้โฟกัสจะตายแล้ว
เขาเหลือ3
เขาไม่เหลือสักขีดอ่ะเหลือ
โอ้ย
กินดิกินดิ
สอง
เขาจะตายแล้วเนี่ยไปฆ่าได้
ไปเราไปล่าดีกว่าเราเลือดเขาเต็มหมดล่าสัตว์
โมจิ โมจิเป็นคนล่าอาหารนะบ๊ายบาย
อะไร
โมจิมีที่ขุดไหมอ่ะ
ไม่มี
เขาเอาไปให้
อยู่ในกล่อง มี
4 นาทีแล้วนะ
เอ้ยเราก็กั้นทางประตูได้นี่หว่า
14 นาทีแล้วนะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะนานเกินเดี๋ยวจะลงคลิปไม่ได้ทุกคนจะไม่ได้ดูกัน
เขาไปฆ่าตัวตายก่อน
มันดูไม่ดีแล้วมันดูไม่ดีแล้ว
ขอกับปากกาไหม ขอยืมหน่อย
เอ้ย พิมพ์ยายพิมพ์ยาย
ไม่มีสอบกับปากกาไหมไม่มี
โมจิเองเอาของไปเก็บหรือยังเขาจะฆ่าให้
เอ๊ะมา จบคลิปเลยไหม
จะจบคลิปแล้ว
ยังเขา
จบคลิป
มั้ง
ต้องฆ่าตัวตาย
เลย
บ๊ายบ
มา
ก่อน
ายเจอกัน
เดี๋ยว มา
ใน
เดี๋ยว
จบคลิปแล้วนะ
คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
เขาที่เขาตายอยู่
บ๊ายบายอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม
เดี๋ยว เออ
กดทุกอย่างเลย
ตาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมดูช่องโฟกัสด้วยนะ
บายบายอย่าลืมช่อง
บ๊ายบาย
เด็กคิวด้วย
โมจิด้วย